ครับผมเขยราษีจะพามาดูบ่วงดักนกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นบ่วงดักนกนะครับ <laughs> มันเป็นบ่วงดักนกครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับ นี่ครับ อยากให้คนรู้ว่าเนี่ยบ่วงนี่นะ นี่ บ่วงดักนกชนิดหนึ่ง ก็จะปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้มา แค่ทดลองดูครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ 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 มันถือถูกครับ นี่ครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นบ่วงดักนกชนิดหนึ่งครับ ทำง่ายๆนะครับ ก็จะปล่อยนะครับ ไม่ได้เอานะครับ นะครับ ให้ดูว่าเนี่ย บ่วงครับ เป็นพะเนียดบ่วงนะครับ ไม่ใช่พะเนียดครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับ ทำเลียนแบบได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็จะปล่อยไปนะครับ ครับ โอเคครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ แต่ผมจะมาดัก แต่มันนี่ครับ โอเคครับ นี่เป็นบ่วงครับ ยังไงบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับ เลือกทำ ทำได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็จะจบลง นี่ครับ เป็นสปริงนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ครับ สาม สอง หนึ่งครับ